เพลงเกี่ยวข้าว ก้องกังวานจากท้องทุ่ง เป็นสัญญาณบอกว่าการลงแรงช่วยกันเกี่ยวข้าวเสร็จสิ้นแล้ว ประเพณีลงแขกซึ่งเป็นรูปแบบของการรวมกลุ่มพึ่งพาแรงงานกันและกัน อันเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิม ได้ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับเสียงเพลงเกี่ยวข้าว เมื่อรถไถนาและรถเกี่ยวข้าวเข้ามาแทนที่ ภายในไม่กี่ทศวรรษ เมื่อคนไทยเข้าสู่กระแสโลกาภิวัตน์ ชีวิตชาวนาไทย ก็เปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดเช่นกัน สังคมเก่า ที่เคยเคารพธรรมชาติและผูกพันเอื้อเฟื้อ ค่อยๆผ่านไป อย่างไม่มีวันหวนคืน ชาวนาต้องเผชิญกับโลกยุคใหม่ที่ท้าทาย เช่นข้าวพันธุ์ใหม่ ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง และเครื่องจักรกลการเกษตรแบบใหม่ๆ ในเวลาเดียวกัน การขาดการรวมกลุ่มตามวิถีเดิม ก็ทำให้ชาวนาขาดพลัง ในการต่อรอง และรับมือกับกลไกธุรกิจขายข้าวยุคใหม่ ชาวนาส่วนใหญ่ ปลูกข้าวเพื่อขายเอาเงิน มาใช้คืนทุนที่กู้ยืมมาและหนี้สิน จนไม่เหลือแม้แต่ข้าวที่บริโภค พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใย และทรงมุ่งหวังให้ชาวนาสามารถมีข้าวเหลือไว้บริโภค และมีแหล่งอาหารสำรองเลี้ยงชีวิต ทรงสนับสนุนให้เกิดการรวมกลุ่มในรูปแบบสหกรณ์ มีพระราชดำริให้จัดตั้งธนาคารข้าว ธนาคารโคกระบือ โดยอาศัยหลักการบริหารธนาคาร เพียงแต่มีข้าวเปลือก หรือโคกระบือเป็นทรัพย์สินที่ชาวนารวมตัวกันจัดทำบัญชี เพื่อกู้ยืมและนำคืนอย่างเป็นระบบ ข้าวต้องปลูก เพราะอีก 20 ปี ประเทศอาจจะ 80 ล้านคน ข้าวไม่พอ เราจะต้องซื้อข้าวจากต่างประเทศ เรื่องอะไร ประชาชนไทยไม่ยอม คนไทยนี้ต้องมีข้าว ส่วนหนึ่งของพระราชดำรัส ที่พระราชทานไว้เมื่อปี 2536 แสดงถึงความมุ่งมั่นในพระราชฤทัย ที่จะให้ชาวนามั่นใจ ในการสืบทอดอาชีพทำนา และพระราชปณิธาน ที่จะสร้างให้แผ่นดินไทย เป็นแผ่นดินข้าว เพื่อลูกหลานไทย ได้อาศัยเลี้ยงชีวิตอย่างยั่งยืน ยิ่งกว่านั้นการทรงงานด้านการพัฒนาการปลูกข้าวอย่างต่อเนื่อง มากว่า 60 ปี ยังส่งผล อยู่ในหลากหลายภูมิภาค ที่เป็นแหล่งปลูกข้าวสำคัญของประเทศ ณ ท้องทุ่งกว่า 1,000 ไร่ของตำบลห่อหมก อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้ หากย้อนไป เมื่อปี 2525 ผืนนาผืนนี้ เคยถูกทิ้งเป็นนาร้าง ชาวนาพากันทิ้งถิ่น หนีปัญหาขาดแคลนน้ำ และหนูทำลายนาข้าว
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็เสด็จออกมาหลังวัดเลย ท่านเอาแผนที่มากางจากนั้นมาก็ โครงการนี้เข้ามาใช่ไหม พอนาดีคลองน้ำถนนหนทางก็มีปีนั้นนะถนนก็มา ไฟก็มาโดยมากฟรีหมดเด็กก็ทยอยกลับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ก่อกำเนิดโครงการพัฒนาเกษตรกรรมเบ็ดเสร็จตามพระราชดำริ ที่ช่วยแก้ปัญหาอย่างสมบูรณ์แบบ จนชาวนาหวนกลับคืนมาปลูกข้าวได้ และตลอดเวลา 25 ปีที่ผ่านมา ทุ่งข้าวแห่งนี้ ได้กลับมาเลี้ยงชีวิตคนไทยได้อีกครั้ง นอกจากนั้นเมื่อประชากรเพิ่มขึ้น พื้นที่ปลูกข้าวลดลง ได้พระราชทานแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ เพื่อเป็นรูปแบบที่ชาวนาสามารถผลิตข้าวเลี้ยงตัวเองได้อย่างพอเพียง ปัจจุบันประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดในโลก ข้าวจึงไม่ใช่เพียงแค่วิถีไทย แต่เป็นสมบัติของคนไทย ที่เป็นรากฐานสร้างความมั่นคง ด้านอาหาร เศรษฐกิจ และสังคม และตลอดเวลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงตรากตรำพระวรกาย ทรงงานปัดเป่าความทุกข์ยาก ของคนปลูกข้าวเลี้ยงแผ่นดิน พระเกียรติคุณเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก ดังเช่น องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญอกริโคลา เพื่อสดุดีพระเกียรติคุณ ในการพัฒนาการเกษตรที่ส่งผลต่อชาวโลก เหรียญ International Rice Award จากการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ของสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ หรือ อีรี เป็นประจักษ์พยานถึงพระเกียรติคุณ ในการส่งเสริมงานวิจัยและพัฒนาข้าว มาตลอดกว่าครึ่งศตวรรษ และเมื่อปี 2550 มูลนิธิ World Food Prize ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลพิเศษ ซึ่งจัดทำขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติ ที่ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประสบนิกรชาวไทย และความมั่นคงด้านอาหาร ณ วันนี้ขณะที่วัฒนธรรมข้าวหลายอย่าง กำลังเลือนหายไปจากชีวิตไทย พร้อมกับการเข้ามาแทนที่ ของการปลูกข้าวเชิงพาณิชย์ มูลนิธิชัยพัฒนาจึงได้ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร และสำนักงานคณะกรรมการประสานงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
มีลอยคนเดียวจนเขาไม่ยอมใช้ยา
จัดตั้งโรงเรียนให้ความรู้แก่เกษตรกรบนพื้นที่ของมูลนิธิ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อมีส่วนช่วยสร้างชาวนารุ่นใหม่ ให้รู้รักการทำนา และเรียนรู้วิถีเกษตรกรรม ที่ช่วยสร้างชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ณ ดินแดนที่เป็นถิ่นกำเนิดของธัญพืช อาหารหลักของคนกว่าครึ่งโลกผืนนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสถิตเป็นขวัญข้าวขวัญแผ่นดิน ให้ชาวนาได้ยึดเหนี่ยวพึ่งพิง โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย จะเป็นดั่งสายฝนชุ่มฉ่ำ พลิกฟื้นแผ่นดินไทย ให้คงเป็นแผ่นดินข้าว หล่อเลี้ยงชีวิตลูกหลานไทยสืบไป ตราบนานเท่านาน